เพียงดื่มมื้อละสองจอกต่อวัน จะบ่มีอาการ ปวดคอ ขาแขนเซปวดคอ ปวดบ่า อย่างได้สบายขึ้น สินค้าผลิตภัณฑ์ที่ทันสมัย มาตรฐานจากสหรัฐอเมริกาด้วย ส่วนผสมสามชนิดได้แก่ เบทากลูคัน ยูนิเวสติน ซึ่งช่วยให้แคลเซียมอินทรีย์บรรเทาอาการปวดข้อ ฟื้นฟูระบบกระดูกและข้อ โดยเฉพาะช่วยระบบร่างกายได้ดี ลดอาการนอนบ่หลับตอนกลางคืน
ชื่อสุวัสด์ครับ ปัจจุบันนะครับประกอบธุรกิจส่วนตัวลักษณะของการทำงานเนี่ยมันต้องเดินทางไกล ไปไหนมาไหนตลอดนะครับ คราวนี้เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องตื่นขึ้นมาเนี่ยจะปวดหัวแล้วก็ปวดข้อปวดเข่า เวลาขึ้นลงบันไดเนี่ยจะปวดมากเลยครับ รู้สึกว่าพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยเราก็ไม่ค่อยจะไหว อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพตัวเอง พอปล่อยอายุมากขึ้นเนี่ยก็มาดูเนี่ยมันก็รู้สึกว่าสายเกินไป แต่คราวนี้เนี่ยเราก็ดูแลโดยการที่ว่าซื้อยามาทาน พอทานยาแก้ปวด เออหนึ่งสองวันเนี่ยมันก็ดีขึ้น แต่มันก็จะมีปัญหาตามมาคือมีอาการปวดท้อง ปวดท้องคราวนี้เลยกลายเป็นว่าโอ้โหทั้งปวดท้องด้วยทั้งปวดข้อปวดเข่าด้วย ชักเริ่มไม่ไหวเลย แล้วก็อืมอยากจะหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอย่างอื่นมาดูแลตัวเองนะครับ ที่มันเป็นออร์แกนิกหน่อยครับ ก็ได้เจอตัวนี้นะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Presure Gold ตัวนี้นะครับของเขาเป็นผลิตภัณฑ์แรกและผลิตภัณฑ์เดียวนะครับที่มีส่วนผสมของยูนิเวสตินนะครับเบต้ากลูแคนและก็รังนกโดยเฉพาะรังนกนี่นะครับเขาจะมีสารสกัดของออร์แกนิกนาโนแคลเซียมซึ่งตัวนี้จะช่วยทำให้ย่อยง่ายดูดซึมเหมาะสำหรับเด็กและผู้สูงวัยอย่างเราด้วยนะครับ คราวนี้เนี่ยเวลาเราทานไปเนี่ยมันก็จะช่วยเรานะครับเรื่อง ปวดคอปวดแขนนะครับ เพราะว่าเขาจะช่วยเรื่องการลดปวดแล้วก็บำบัดการอักเสบแล้วก็เสริมสุขภาพของเรานะช่วยเสริมให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงตามข้อตามเข่าเพราะเขามีคอลลาเจน type ทู ด้วยนะครับแล้วก็วิตามินรวม เหล่านี้เนี่ยเวลาผมเดินอย่างนี้นะขึ้นลงบันไดก็โอ้ยคล่องตัวเลยครับสบายนะครับจะแกว่งแขนเดินไปเดินมาก็ไม่เจ็บปวดเหมือนเก่า วิธีใช้ก็ง่ายครับผมชงดื่มวันละสองแก้วแค่สิบวันเนี่ยอาการต่างๆที่เคยเป็นเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นจนเห็นได้ชัดเลยครับ ของเขาเป็นนมเหลืองนะครับเหมาะสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคกระดูกพรุนโรคไขข้อใช้ดีมากเลยนะครับผมดื่มมาเป็นประจำนะครับต่อเนื่องทุกวันนี้เนี่ยร่างกายแข็งแรงมากเลยครับก็เลยอยากจะแนะนำนะครับสำหรับคนที่มีอาการโรคกระดูกพรุนไขข้อตามวัยอย่างนี้นะครับดื่มได้เลยครับของเขาดีจริงๆนะครับแนะนำเลยครับว่าดีมากเลยครับ
กินพຽງແຕ່ໜຶ່ງເດືອນ ຂ້ອຍເຫັນວ່າຍ່າງໄປຍ່າງມາມີຄວາມຄ່ອງຕົວຫຼາຍຂຶ້ນ ກິນນົມສອງຈອກໃນຕອນເຊົ້າ ແລະ ຕອນແລງ ເວົ້າແທ້ໃດ໋ ຂ້ອຍກິນນົມດຸກວ່າກິນເຂົ້າສາມຄາບຕໍ່ມື້ອີກ.
ບໍ່ໄດ້ເຈັບຄືແຕ່ກ່ອນແລ້ວ ເຄື່ອນໄຫວຢ່າງຄ່ອງຕົວຄືກັບຕອນຍັງໜຸ່ມເລີຍ ໂດຍສະເພາະແມ່ນນອນຫຼັບດີ ຜິວພັນສົດໃສຫຼາຍຂຶ້ນ ພຽງແຕ່ກິນນົມຜົງ Presure Gold ສອງຈອກຕໍ່ມື້ເທົ່ານັ້ນ ກິນໜຶ່ງເດືອນຊ່ວຍໃຫ້ກະດູກແຂງແຮງຫຼາຍຂຶ້ນ ປ້ອງກັນການເສື່ອມສະມັດຖະພາບ ອັກເສບຂໍ້ກະດູກ ໝອນກະດູກສັນຫຼັງເຄື່ອນ ແລະ ກະດູກຜ່ອຍ ເປັນນົມອ່ອນດີຕໍ່ກະດູກ ແລະ ຂໍ້ກະດູກທີ່ນຳເຂົ້າຈາກສະຫະລັດ ຜະລິດຕະພັນໄດ້ແນະນຳດ້ວຍໜັງສືພິມ ແລະ ຜູ້ຊ່ຽວຊານ ຖືກນັກສິລະປິນ ເຟືອງດຸ້ງ ແລະ ລູກຄ້າຫຼາຍລ້ານຄົນໃນທົ່ວປະເທດໄວ້ວາງໃຈ ນົມຜົງ Presure Gold ເປັນຜະລິດຕະພັນທີ່ຊ່ວຍເສີມສ້າງທາດບຳລຸງ ແລະ ວິຕາມິນທີ່ຈຳເປັນຕໍ່ຮ່າງກາຍ ປະສົມສ່ວນປະກອບທີ່ບຳລຸງລ້ຽງກະດູກອ່ອນ ເພື່ອເພີ່ມທະວີການດຳເນີນງານຂອງລະບົບກະດູກ ຍັງເພີ່ມພູມຕ້ານທານຂອງຮ່າງກາຍ ລົງທະບຽນໂດຍໄວຢູ່ໃນເວັບໄຊ ຫຼືໂທຫາສູນຂອງພວກເຮົາ ເພື່ອກາຍເປັນຜູ້ໂຊກດີ ແລະ ໄດ້ຮັບລາງວັນໜ້າຈັບໃຈ ຊື້ສາມກ່ອງແຖມຟຣີໜຶ່ງກ່ອງ ຊື້ຫ້າກ່ອງແຖມຟຣີສອງກ່ອງ ຈັດສົ່ງຟຣີທົ່ວປະເທດ ລູກຄ້າຜູ້ໂຊກດີຮ້ອຍຄົນເທົ່ານັ້ນທີ່ໄດ້ຮັບສ່ວນຫຼຸດພິເສດ ດ້ວຍລາຄາໂປຣໂມຊັນສຸດພິເສດ ລາງວັນຫຼາຍຢ່າງ ມີສ່ວນຫຼຸດສຳລັບມື້ນີ້ເທົ່ານັ້ນ ແລະ ລູກຄ້າຜູ້ໂຊກດີຮ້ອຍຄົນເທົ່ານັ້ນ ສະນັ້ນ ຮີບຟ້າວສົ່ງຂໍ້ຄວາມຫາເຮົາໃນຕອນນີ້ ຫຼືຝາກເບີໂທຂອງທ່ານໄວ້ ຫຼືໂທຫາສາຍດ່ວນທີ່ເຟືອງຊຸງ ຝາກໄວ້ເທິງໜ້າຈໍເດີ້ ຮີບຟ້າວລົງທະບຽນໃນເວັບໄຊ ຫຼືໂທຫາສູນຂອງພວກເຮົາເລີຍ ເພື່ອລຸ້ນເປັນລູກຄ້າຜູ້ໂຊກດີ ແລະ ໄດ້ຮັບລາງວັນຢ່າງຫຼວງຫຼາຍ.